เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุติมา ปัสฉา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4จากศูนย์ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 จังหวัดกระบี่ แรงบันดาลใจเปรียบดั่งไฟฟันในตนเอง ที่ปลุกจิตวิญญาณคุณธรรมแห่งความดี สารเสพติดในยุคปัจจุบันนี้ร้ายแรงกว่าที่พวกเราคิด ไม่มีใครรู้เลยว่าอยู่ใกล้ตัวเราหรือไกลตัวเรา แต่ที่แน่ๆ ทุกที่มักมีให้เห็นจากข่าวสารบ้านเมืองสื่อต่างๆ ที่เราสามารถพบเห็นได้บ่อยนัก ในยุคปัจจุบัน สารเสพติดเป็นสิ่งที่หาได้ง่าย และค้นพบได้ทุกสถานที่ จากตัวดิฉันเองที่อยู่ในโรงเรียนประจำก็ยังคงพบเห็นได้อย่างเช่นกัน จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คนที่คิดดีกายก็ย่อมไปอยู่ในทางที่ดี อย่างเช่น คนที่ระมัดระวังเรื่องสารเสพติด สารเสพติดเป็นเหมือนสิ่งกับดักชั่วร้าย ที่คอยจับมัดเหนี่ยวรั้ง ให้เราลงสู่แห่งความมืดมิดทำให้เราไม่สามารถหลุดพ้นจากจุดๆนั้นได้ หากกลุ่มใดลุ่มหลงลงไปในกลุ่มยาเสพติดเหล่านี้ ทุกท่านเชื่อไหมว่ากลุ่มเหล่านั้นจะไม่เป็นปกติสุขอีกต่อไป ด้วยฤทธิ์ของยาสารเคมีเหล่านี้ทำให้พวกเราต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวง อย่างเช่น เพศหญิงต้องคอยหวาดระแวงเหล่าคนที่ติดยาสารเสพติด มีทั้งเรื่องการข่มขู่ มีการเกิดเรื่องชู้สาว มีการส่งยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง และมีการขนส่งอย่างผิดกฎหมาย และยาเสพติดนี้ก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายมาตั้งแต่ต้น ซึ่งอยู่มาตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน เป็นสิ่งที่เคียงคู่กับเรามาตั้งแต่กำเนิด และไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะหมดไปเมื่อไหร่ ทุกคนเชื่อไหมคะว่ามันจะหมดได้ หากเราร่วมมือกันทำกิจกรรมรณรงค์ช่วยกันต้านยาเสพติด และทุกคนก็ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน และดิฉันก็เชื่อมั่นว่าทุกคนก็ทำได้เช่นกัน ในวันนี้การแข่งขันในวันนี้ ดิฉันอาจจะมาไม่ครบในทุกแบบ แต่ดิฉันพร้อมที่จะพูดและอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังถึงผลเสียของการเกิดยาเสพติดทำให้ทุกคนมีความหวาดระแวงในสิ่งที่ทำอยู่ ไม่ว่าใครๆก็กลัวสารเสพติดทั้งนั้นค่ะ ใจคือไฟสว่างทางชีวิต แจ่มจรัสพิสุทธิ์สี แกล้วกล้ายึดมั่นสร้างความดี ไม่มีอบายมุขใดมารุกรานได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ